อยากจะบอกว่าพลังงานวันนี้ตอนนี้โคตรดีมากๆเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ อาจจะ เพิ่ง move on จากความรักครั้งเก่ามาหรือว่าคนที่กำลังโสดอยู่นะคะ ตอนนี้คนที่เข้ามาหาคุณอยู่คุณก็รู้ว่าเป็นใครนะคะ เขาอะตกหลุม หลงเสน่ห์คุณนะในเรื่องอะไรบ้างนะคะ เขาอยากจะมาเอาชนะใจของคุณนะเพราะว่าคุณนะเป็นรู้สึกว่า แม้ว่าคุณจะไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ แต่ว่าคุณจะมีนิสัยความเป็นเด็กในตัว จะเป็นแบบ แก่นเซียวเฟี้ยวสำหรับเขานะคะ เหมือนกับแบบ เจ้าเด็กดื้ออะไรเงี้ยไม่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ คุณจะเป็นคนที่ฉลาดไม่ค่อยอยู่สุขไม่อยู่นิ่ง จะเป็นคนที่แบบอยากรู้เห็นนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย และที่สำคัญใครคนนี้นะเขาแอบส่องแอบมองคุณ เขาแอบสนใจคุณมาตั้งนานแล้วด้วยในความฉลาดในความโดดเด่นของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีไหวพริบดีฉลาด ชอบแก้ไขปัญหา แล้วก็ ที่สำคัญคือเขามองดูว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นคง คือแม้ว่าคุณจะ ออกแนวเฟี้ยวๆแต่คุณก็มีความมั่นคงในอารมณ์ คุณเป็นคนที่นิ่ง คุณเป็นคนที่ เขาอยากจะ ให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขาอะค่ะ เขาอยากจะพาคุณไปพบเจอกับญาติพี่น้องของเขากับคนในสังคมของเขา พีคที่สุดคือเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคือเนื้อคู่คือรักแท้ของเขา เพราะเขาเห็นความจิตใจดีของคุณนะคะ เขาเห็นความแบบ เนื้อแท้ของคุณนะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่ตรงสเปค เป็นคนที่มีแบบ ทัศนคติที่ดี มีความอ่อนไหวอ่อนโยน มีความน่ารัก มีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ แล้วเขานะมีการปรึกษาหารือหรือวางแผนกับเพื่อนๆของเขาหรือกับคนใกล้ตัวคนสนิทของเขาที่ปรึกษาของเขาว่า เอ๊ะ ถ้าจะแบบ จะอยากได้คนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเนี่ย คือมา อาจจะแบบอยากพัฒนาไปถึงความสัมพันธ์ของการแต่งงานเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วก็แบบ จะเข้าหาจะเข้าทางยังไงดีนะ อะไรที่เขาชอบอะไรที่เขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าเขาอยากจะหยิบยื่นแต่สิ่งที่ดีๆให้กับคุณเลย หรืออีกในหนึ่งก็คือว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่คุณเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ เป็นคนที่คุณเคยขอไว้ว่าต้องการคนรักแบบนี้นะ ต้องการคนรักที่ให้เกียรติกันนะ เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะ เป็นความรักที่ดีงาม เป็นความรักที่แบบเห็นพ้องต้องกัน ก็ทั้งเก่งทั้งน่ารักทั้งฉลาดทั้งมีเสน่ห์ ใครๆก็หลงรักคุณโดยเฉพาะเขาคนนี้คนที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้ของคุณ